สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ อยู่กับช่อง Hot Volleyball นะ จบรายการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกแล้วนะครับ ซึ่งไทยเราเนี่ยทิ้งทวนได้อย่างน่าประทับใจนะครับสำหรับแมตช์ Thailand กับสหรัฐอเมริกา เล่นดีทั้งคู่สูสีคู่คี่เบียดกันไปเบียดกันมา แล้วสุดท้ายก็เป็นสหรัฐที่ โอ้โห นะ นี่แอดมินไม่อยากจะคิดเลยนะว่าถ้าไทยเราเนี่ยสูงพอๆกับสหรัฐจะเป็นอย่างไรนะ คงจะแบบมันอย่างแน่นอนครับ โอเค ในส่วนของ เอ็ม วี พี วันนี้ เขาพูดอะไรถึงประเทศไทยบ้าง ซึ่งก็คือเธอคนนี้ครับ เธอได้บอกว่า Thailand เนี่ยเป็นทีมที่เล่นได้น่าประทับใจมากๆ เร็วแล้วก็มีลูกสูตรหลากหลาย เล่นแบบ โอ้โห จับทางไม่ถูกเลย ทำให้ทีมสหรัฐเนี่ยต้องวางแผนและแก้เกมกันแบบ โอ้โห แก้แล้วแก้อีก สู้กันมา สาม เซตท้ายจึงจะสามารถเอาชนะทีมชาติไทยได้ ยังไงซะ ฉันรักประเทศไทยมากๆ ชอบสไตล์การเล่นของทีมไทยจริงๆ รักนะ Thailand นี่ก็เป็นคำพูดของ เอ็ม วี พี สหรัฐอเมริกานะครับ เธอก็ได้บอกกับประเทศไทยแบบนี้ รักนะผู้เล่นสหรัฐจากแอดมิน Hot Volleyball ครับ